สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่เขาอยู่โดยที่เวลาฟังสวัสดิ์ทองคำและบิตคอยน์นะประจำที่ สี่ มกราคม สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับสถาบัน ที่ให้คำปรึกษาด้านสาร ฟอเร็กซ์ FXpfx-Learning มาดูที่ ยูโรนะครับยูโรตอนนี้นะครับราคาเนี่ยถือว่าได้ขึ้นมาถือว่าเยอะมากนะครับ ขึ้นมาสูงมากนะแล้วก็ตอนนี้กำลังจะเข้าไปทดสอบนะครับ ขึ้นไปทดสอบที่ต้านนะครับที่ตรงบริเวณเส้นแดงที่ผมได้ขีดไว้นะ ซึ่ง ตอนนี้นะครับราคาเนี่ยนะครับยังถือว่าไปต่อได้แต่ตอนนี้ความชันเนี่ยมันเหมือนเสาธงเลยนะครับ อาจจะมีการย่อนะและขึ้นต่อนะแต่อย่าเพิ่งซื้อนะตอนนี้อย่าเพิ่งซื้อตอนนี้ รอให้ราคาย่ออีกสักย่ออีกสักรอบหนึ่งก่อนนะไม่ค่อยซื้อนะเพราะว่ามันไม่ทันแล้วนะ ขึ้นมาเยอะแล้ว แต่สำหรับคนที่ถือแล้วนะก็เดี๋ยว อาจจะรอปิดกำไรก่อนสักบางส่วนนะ ที่ตรงเส้นแดงนะที่เป็นไฮเดิมนะครับ แต่ถ้าคนที่ยังไม่ซื้อ รอไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวนะครับ อาจจะรอนะครับ อาจจะรอซื้อนะครับแถวตรงบริเวณตรงนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่าอาจจะรอซื้อตรงบริเวณนี้นะครับ เนี่ยครับ ไม่เกิน สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอันดับแรกเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ยตรงนี้ด้วย นะครับ ตรงบริเวณนี้ด้วยไม่เกิน หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับราคาจะลงมาทดสอบแถว สามสิบแปดจุดสอง ถึง หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ห้าสิบจุดศูนย์ ก็มีนะครับ ตรงนี้ก็ต้องดูนิดนึงนะครับว่าราคาเนี่ย จะมาตรงไหนนะแต่ถ้าเราดูในกราฟแล้วเนี่ยนะครับกราฟมันจะเห็นว่าราคาเนี่ย สามสิบแปดจุดสอง กับ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับ ยูโรนะครับ แนะนำนะว่ารอซื้อนะครับรอซื้อ มาดูที่ ปอนด์นะครับปอนด์ตอนนี้ราคาขึ้นไปนะครับ ราคาขึ้นไปถือว่าสูงนะครับ ก็ เราก็มาย้ายนะครับย้ายตัว ฟีโบนัชชีนะครับ ย้ายฟีโบแล้วก็ มองว่ามันก็ขึ้นมานี่นะครับ <coughs> มองว่าตรงนี้นะครับ ขึ้นมาตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเฟโบนัชชีเนี่ยผมก็มองว่าราคาเนี่ยนะครับมันไปต่อได้นะครับที่ ศูนย์จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าดูแบบนี้แล้วราคาสามารถเบรกกรอบนะครับที่เป็นแนวโน้มขาลงได้นะครับ แล้วก็ราคาก็มีการทดสอบนะครับย่อมาทดสอบแล้วจังหวะนี้ซื้อได้นะครับ เป้าหมายนะเป้าหมายของ ตรงนี้นะผมมองว่าที่เส้นแดงตรงนี้นะแล้วก็ตรงบริเวณที่ ตรงบริเวณนี้นะครับ จุดนี้นะครับราคาสามารถขึ้นไปได้นะครับผม ตามลำดับเลยนะครับ มาดูที่ทองคำนะทองคำไม่เบรกนะไม่เบรก ศูนย์จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ เอ่อมีการย่อลงมานะผมก็มองว่าทองคำมีโอกาสที่จะย่อลงมานะครับ ย่อลงมาแถว ตรงบริเวณแนวรับตรงนี้นะ ที่เป็นยอดภูเขาตรงนี้อันดับแรกเลยนะ อันดับต่อมาเนี่ยก็คือเป็น ตรงบริเวณนี้นะ นะครับเป็นสองอันดับนี้นะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะยังไงก็ทองคำนะครับก็อาจจะมีการย่อแล้วขึ้นต่อนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าทองคำจะเป็นยังไง นะแต่ อย่างนี้แล้วนะครับทองคำได้รับอานิสงส์นะครับในการ อาจจะเกิดสงครามในยูเครนนะครับก็เดี๋ยวต้องลุ้นกันอีกทีนะครับ เพราะว่าอเมริกาได้ส่งทหารเข้าไปแล้วนะครับแต่ถ้าดูในการขึ้นดอกเบี้ยนะของ เฟดก็ดีนะก็อาจจะมีการ มายันตรงนี้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดภาวะสงครามแล้วอย่างอื่นก็ไม่ต้องสนใจเท่าไหร่นะ ก็เดี๋ยวต้องลุ้นนะครับผมแต่ถ้าในสี่ชั่วโมงเนี่ยนะครับตัวกราฟเนี่ยนะมันเป็นไส้ขึ้นมานะครับแสดงว่าแรงซื้อมันขึ้นขึ้นมาเยอะนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มีจุดสังเกตก็คือว่า ราคาจะต้องเบรก สามสิบแปดจุดสอง หรือ ศูนย์จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะ เนี่ย เบรกได้ยืนได้นะมองไปต่อที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับในกราฟของสี่ชั่วโมงนะครับผม แล้วก็ให้เล่นในกรอบนะถ้าเกิดว่าราคาเนี่ย ขึ้นมาแถวบริเวณ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะไม่ผ่านเนี่ย ถึงตรงบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด เนี่ยก็ ให้ลุ้นนะว่า ราคาอาจจะมีการนะ ลงมาก็ได้นะครับลงมาก็ได้ ตรงนี้ให้เป็น แนว โซน demand นะครับโซน demand เลยแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านที่ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาก็มองว่าลงนะครับลงต่อนะครับ แต่ต้องหลุดนะครับแนวรับแนวรับตรงนี้นะครับ แนวรับตรงนี้ต้องหลุดให้ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับมาดูที่ Bitcoin กันบ้างนะ Bitcoin ก็ยังคงยืนที่เส้นสีฟ้าไว้อยู่นะครับ เส้นสีฟ้าตรงนี้นะ สามหกสองแปดห้านะครับ ยังคงยืนไว้อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย จังหวะนี้มองซื้อได้แล้วก็เป้าหมายคือ เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงที่ขึ้นมาตรงนี้นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าหลุดแนวรับที่ ตรงนี้นะครับก็มองลงต่อนะครับที่ ศูนย์จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตามระดับนะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับสามคู่และ Bitcoin นะครับเจอกันใหม่ วัน จันทร์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ